มีงานเพราะฉะนั้นต้องแบ่งกันไปต่อไปคุณไม่ต้องเข้าไปในเมืองหรอกคุณมานี่ดีกว่าอันนี้ความพี่น้องผมเองนะอย่างเขตกำนันนาคก็มีบ้านกำนันนาคอาจจะมีงานวัดงานบุญงานอะไรเพราะปีใหม่มัน ทุกเขตก็มีงานหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดีใจเมื่อวานพระสุขุมก็ พระครูสุขุมก็โทรหา บอกว่าให้มาผมบอกว่าผมไม่มีตำแหน่งหน้าที่นะมีแต่เป็นอดีตนายก โอ้ก็มาเถอะมันยังไม่อันนี้ชุมชนขอบคุณชาวบ้านนะที่ให้ เขาเรียกว่า ยังเหนียวแน่นกันอยู่นะฮะ ก็ขอให้ ชาวบ้านหนองหัวลิงปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้ ท่านผู้นำชุมชนท่านสท ผู้ช่วยและชาวบ้านหนองหัวลิงทุกคนจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมใจมุ่งมั่นปรารถนานะฮะ ขอให้พรุ่งนี้วันที่2ถ้าใครซื้อลอตเตอรี่ถ้าใครซื้อหวยก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1และหวย3ตัว2ตัวตามลำดับต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานขบวนแห่พระพุทธบารมีค้ำศรีค้ำโพ ขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จและบรรลุ วัตถุประสงค์ เป้าหมายตามที่คาดหวังทุกประการ วันนี้ขอเปิดงานครับขอบคุณมากครับ
5 4 3 2 1ชัยโย นะครับโยนะครับสวยครับสวยสวยงามมากครับเอานะครับ นะครับ
หัวใจอ้ายมันมาหนุ่มน้องเคยมาดีดพินข้ามโขงเสียงพินดังโตที่ตรงดังไกลข้ามโขงมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้ายอย่าเที่ยวไกลนะสาวลำน้ำโขง เอาข่อยลั่นอยู่ผู้เดียวข่อยบ่มีหมู่อยู่นี่มาลั่นกับข่อยเนี่ย
ให้เขาย่างเลยเขาย่างเลย ให้เขาย่างเลย
ให้จบเพลงก่อนให้จบเพลงก่อน
มันไม่ได้หยุดไง ไปบอกเขาหยุดก็ได้เพลงนี้
เพราะว่าเสียงเพราะว่าพยางเสียงมันเสียง
เพราะว่าเพลงมันต่อไงไปบอกให้เขาหยุดก็ได้เพลงนี้เสร็จ เพลงนี้เสร็จแล้วเขาหยุด
ต่อเลย อีกเพลงหนึ่งเนาะอีกเพลงหนึ่งเนี่ย
มันมีทั้งหมด3เพลงน่ะ
โอ้ยแต่กูเป็นคนไปได้สิลอยไปดำนอง ไปได้สิลอยไปดำนองใจประสงค์นั้น ลอยลงมา อย่าเต้นหาดอกดาวบนคนสวยอย่าได้ผมมวยคนสวยไปนอน
มาเบิดเลย เขาไปดูบ้านสทแล้วมาเบิดเลย
ได้ยินเขียดจะนาร้องเขียดโม่และเขียดขาคำเต้นรำส่งเสียงดังก้อง ฝนตกทั่วทั้งคันคองรวมฉลองน้ำนองตรา เหมือนข้าวคอยฝน รอคนมาเกี่ยวไป ชาวนาร้อยล้าน ที่ชายเคยได้พบ ทั้งแม่และพ่อไทยมาวันไหน เมื่อรู้แล้วพี่จะบ่ช้าอยู่ใย มา ไว้วันมารับสายเงินแสน
เป็นไงบ้างคุณตาวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวันนี้คุยหน่อยครับ
เหตุการณ์เนี่ย
เป็นไงบ้างวันนี้ มาแห่ <laughs> คุณตาพูดบอกปลื้มใจพูดไม่ออกครับ บรรดาหนุ่มน้อยสาวน้อยของหนองหัวลิงนะครับนี่ อันนี้หนุ่มเหลือน้อย <laughs> โอ้ ครับนี่คือขบวนรถ โอ้ท่านสทพนักงานขับรถ สาวๆมองกล้องลูกกลางมองกล้องสวยๆยิ้มสวยๆด้วย โอเค ขบวนแห่นะครับประเพณีของชาวบ้านหนองหัวลิง นั่น อ้าวสาวน้อยสาวน้อยบรรดาสาวน้อยเป็นไงบ้างครับวันนี้ เป็นไงบ้าง โอ้สาวน้อยสาวน้อย
สุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้มีแต่สาวน้อยทั้งนั้นเลยตัวนี้ สาวน้อยของจริง
ตั้นดีเลย ตั้นได้ดีเลย เฮ้ยคนละทาแล้ว
เต้นรำส่งเสียงดังก้อง ฝนตกทั่วทั้งทุ่งทองรวมฉลองน้ำนองกลางอกเดียวลมโบกกระโชกพัดต้องไกลสาว18หนาว บ่มีชายมาแลเลี้ยว สาวชาวนาก็ยังทำนาอยู่เพียงผู้เดียว หัวใจเหมือนข้าวคอยเกี่ยวได้แต่เลี้ยวหาใครสักคน มีหน้าดำหน้าดอนและหน้าหวานน้องบ่เกียจคร้านถึงแม้จะเป็นคนจน ฝนตกแดดออกน้องก็ยังสู้ทน เหมือนข้าวคอยฝน รอคนมาเกี่ยวไป ชาวนาร้อยล้าน พี่ชายเคยได้ยินบ่ ถ้าแม่และพ่อขายที่นาวันใด เมื่อรู้แล้วพี่จะมัวช้าอยู่ใย มาไวไว มารับสะใภ้ให้เงินแสน เต้นรำส่งเสียงดัง ฝนตกทั่วทั้งทุ่งทองรวมฉลองน้ำน้องกลางปลี ลมบก กระโชกกระป้องได้สาว18หนาว บ่มีชายมาเลี้ยว